สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หมูครับ
อ่า อ้าวพี่ธนาอยู่ๆสมัครสสเขตดินแดงพญาไทไปขึ้นเวทีวงเวียนใหญ่ไปกินอะไรมาเหรอครับถึงได้ปราศัยสะเดือดมากเลยเมื่อคืนนี้นะฮะอาทิไล่ถามเป็นประเด็นเป็นประเด็นไปก่อนก็แล้วกัน ไปบอกว่าพลเอกประยุทธ์ตั้งรัฐบาลมารับผิดชอบเรื่องพลังงานคนเป็นรัฐมนตรีพลังงานนี่ปล่อยให้พลังงานราคาสูง แล้วถามหน่อยที่ว่าแปดปีทำไมไม่ดูแลเรื่องพลังงานเอา ไม่ได้อยู่รัฐบาลเดียวกันหรอกหรือนี่นะฮะ เกิดอะไรขึ้นพี่ธนาอยากจะอธิบายอะไรไหมเชิญเลย
คือผมเรียนอย่างนี้ครับไม่ได้ไปกินลังแตนที่ไหนนะครับเพียงแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยตอนที่เราลงพื้นที่เนี่ยเขาก็สอบถามข้อเท็จจริงทางการเมืองเยอะมากนะครับชาวบ้านตอนนี้เนี่ยสนใจเรื่องการเมืองแล้วก็ข้อมูลที่ได้รับเนี่ยก็ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง เมื่อวานนี้พรรคให้โอกาสขึ้นปราศัยก็เลยขออนุญาตเอาข้อเท็จจริงมาพูดให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบเท่านั้นเองครับไม่ได้ไปกินลังแตนอะไรครับพี่หมูครับ
อ้าวเอาแล้วจะไม่รับผิดชอบร่วมกันกับเขาบ้างเลยเหรอเป็นรัฐบาลเดียวกันแต่ทำให้ค่าไฟฟ้ามันสูงเนี่ย
คือผม คือผมเรียนอย่างนี้ครับว่า รัฐมนตรีพลังงานเนี่ยเป็นรัฐมนตรีในโควต้าของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับแล้วก็ที่ที่ผมเรียนในเวทีปราศัยเมื่อวานนี้นี่ก็คือว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับแล้วก็เป็นรัฐาธิปัตย์ ซึ่งสามารถที่จะบริหารจัดการทุกอย่างได้เบ็ดเสร็จเลยนะครับไม่มีอำนาจถ่วงดุลอะไรทั้งสิ้น แล้วต่อจากนั้นก็มาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกสี่ปี นะครับรวมแล้วเนี่ยก็ แปดเก้า ปี เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาพลังงานไม่ใช่ว่าวันนี้พูดปุ๊บแก้ได้เลย
อืม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้มันเกิดจากในอดีตที่ผ่านมา ซึ่งต้องรวมยุคของที่พลเอกประยุทธ์บริหารราชการแผ่นดินเพราะฉะนั้นถ้าไม่เข้าใจหรือไม่รับรู้เรื่องปัญหาพลังงานเนี่ยพูดไม่ได้หรอกครับคนเป็นนายกรัฐมนตรีต้องรู้ปัญหาของบ้านเมืองนะครับว่าในการไปดำเนินการอะไรเนี่ยท้ายที่สุดเนี่ยมันจะก่อให้เกิดความเสียหายหรือความเดือดร้อนกับพี่น้องประชาชนหรือไม่นะครับแล้วก็ดูจะมากระตือรือร้นในช่วงนี้ครับใกล้เลือกตั้ง นะครับที่จะปรับลดค่าไฟอะไรต่างๆซึ่ง ดูดูลักษณะแล้วเหมือนประหนึ่งว่า กระตือรือร้นนะครับซึ่งอันนี้ผมผมเรียนเลยว่าตั้งข้อสังเกตให้กับพี่น้องประชาชนฟังว่ามันเป็นเพราะช่วงจะมีการเลือกตั้งในอีก สองสาม อาทิตย์นี้หรือเปล่า
อ่า
ทำไม แปดเก้า ปีเนี่ยถึงไม่รับรู้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเลยครับ
อ่า จริงๆแล้วพี่ธนาเมื่อคืนได้ปราศัยหลายประเด็นแต่ว่าอีกพลังงานอีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันว่าตกลงว่าในทุนพลังงานเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้ราคาพลังงานราคาค่าไฟมันแพงด้วยเนี่ยอันนี้เห็นด้วยไปกับเขาด้วยหรือเปล่า
ผมเรียนด้วยนะครับ
พรรคประชาธิปัตย์
ว่าการบริหารจัดการเรื่องพลังงานเนี่ยรัฐบาลต้องต้องมองทุกด้านนะครับแน่นอนว่ามีผู้ลงทุนแต่ว่า การบริหารจัดการนั่นคือการใช้ทรัพยากรของรัฐต้องคำนึงถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้งก่อนนะครับว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับประโยชน์จากโครงการของรัฐเกี่ยวกับพลังงานเปรียบเทียบกับนักลงทุนเนี่ย คุ้มกันไหม นะครับเพราะฉะนั้นผมเรียนครับว่าเรื่องนี้พรรคประชาธิปัตย์ก็กำลังติดตามอยู่นะครับเรื่องพลังงานแล้วก็คงจะมีข้อเท็จจริงที่จะมาชี้เจชัดเจนชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนทราบในเร็วๆนี้แหละครับผมว่าวันสองวันนี้คงจะมีการออกมาด้วยนะครับเราก็เตรียมข้อมูลที่จะมาพูดความจริงกับพี่น้องประชาชนด้วยครับ
อ่าหมาย หมายความว่าประชาธิปัตย์นี่กำลังคุยกันอย่างเข้มข้นถึงเรื่องของค่าไฟฟ้าและค่าพลังงานที่คิดว่าจะต้องบอกกล่าวกับประชาชนภายในวันสองวันนี้นะฮะ
แน่นอนครับพี่พี่พี่หมูครับปัญหาของพี่น้องประชาชนเนี่ยทุกเรื่องนะครับเราก็ในฐานะเป็นนักการเมืองเป็นพรรคการเมืองเนี่ยเรามีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันที่จะต้องดูแลว่าปัญหาอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีความถูกต้องในการดำเนินการหรือไม่อย่างไรให้ความจริงปรากฏกับพี่น้องประชาชนครับนะครับก็
ถ้างั้น ถ้างั้นผมรอวันสองวันแล้วก็แล้วกัน
รอนี้นะครับครับผม
อ่าไม่ถามนำไปก่อนเดี๋ยวเกรงว่าเดี๋ยวจะเสียขบวนใหญ่นะฮะเอาว่ายุทธศาสตร์หลักก็วันสองวันค่อยมาตามดูนะฮะพรรคประชาธิปัตย์จะพูดเรื่องไฟฟ้าค่าไฟฟ้าและกับค่าพลังงานด้วยนะฮะ
ครับ
เอาละประเด็นถัดมาเมื่อคืนบอกว่านะ พลเอกประยุทธ์ ดูที่จะมาเป็นแต่นายก แล้วไม่อยากเป็นสส แล้วจะอยู่แค่สองปี จะมาทำอะไร นะไม่มีสถานะเป็นนักการเมืองใจดำไปหรือเปล่าเนี่ยกับพี่น้องประชาชนแล้วถ้าไม่ได้เป็นนายกแล้วก็เก็บกระเป๋ากลับบ้านเลยไม่รับผิดชอบเลยเหรอ เอ๊ะมันยังไงกันเนี่ยพิจารณาอธิบายหน่อยสิ
คือคือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีมาตั้งแต่ปีห้าสิบเจ็ดนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยหกหกก็ประมาณเก้าปีนะครับเก้าปีแล้วก็พลเอกประยุทธ์ก็ตัดสินใจที่จะมาร่วมดำเนินกิจกรรมทางการเมืองกับพรรคการเมืองใหม่จากเดิมที่อยู่พลังประชารัฐก็มาเป็นรวมไทยสร้างชาติไม่กี่เดือนก่อนการเลือกตั้ง พี่หมูครับผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย มีการย้ายขั้วย้ายค่ายพรรคการเมืองกันจนเรารู้สึกว่าอุดมการณ์หรืออุดมคติทางการเมืองของนักการเมืองเนี่ยมันไม่มีเลยมันอยู่ตรงไหนฮะ
ครับ
เวลาเราทำงานการเมืองเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่เราต้องคำนึงถึงก็คือว่ามันต้องมีแนวทางมีอุดมการณ์ทางการเมืองก่อนแล้วไปหาพรรคการเมืองที่เราคิดว่าเนี่ยคืออุดมการณ์ที่เราจะเดินไปได้ทำงานให้กับพี่น้องประชาชนได้
อืม ครับ
พรรคการเมืองถึงเกิดขึ้นประชาชนถึงจะได้รับรู้ว่าเออพรรคการเมืองแบบนี้นะมีแนวทางอย่างนี้ดำเนินการอย่างไรอุดมการณ์อย่างไรแต่ว่าวันนี้ทุกพรรคตั้งกันขึ้นมา
อืม อืม
แล้วก็บอกว่า สงครามครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะ ไอ้อย่างนี้มันไม่น่าจะเป็นการตั้งพรรคการเมืองนะครับพี่หมูเพราะว่าพอเลือกตั้งครั้งนี้แสดงว่าคุณเลือกครั้งเดียวแล้วคุณก็ไปเลยนะครับ
อ่า
สำเร็จไม่สำเร็จประชาชนที่เลือกคุณไปแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะทวงถามความรับผิดชอบจากพรรคการเมืองที่เขาเลือกได้เลย แล้วผมก็มาพูดถึงพลเอกประยุทธ์ว่า ท่านบอกว่าท่านทำแล้วทำอยู่และก็จะทำต่อ แต่ว่าช่วงของท่านเนี่ยมันมีข้อจำกัดเรื่องกฎหมายว่าท่านจะทำต่อได้เพียงแค่สองปี นะครับก็เลยผมก็เลยบอกให้พี่น้องประชาชนว่าแปดปีที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี สี่ปีแรกเนี่ยท่านมีอำนาจเบ็ดเสร็จเป็นรัฐาธิปัตย์ทำอะไรก็ได้สี่ปีต่อมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็มีอำนาจบริหารราชการแผ่นดิน
อืม
มันมีปัญหาอะไรที่ ที่ท่านทำไม่สำเร็จเลยฮะหรือว่าท่านทำไม่ได้ แล้วท่านต้องขออีกสองปี แล้วสองปีเนี่ยท่านจะทำอะไรได้
อืม
แล้วสองปีนี้พอจบแล้วเนี่ยคนที่เลือกท่านมาเนี่ยเขาจะเอายังไงต่อเพราะท่านอยู่ต่อไม่ได้แล้วนี่กรณีที่ท่านได้เป็นนายกหลังจากการเลือกตั้งในวันที่สิบสี่พฤษภาคมนะครับ
อืม อืม
แต่ผมตั้งข้อสังเกตว่า ถ้าพรรคท่านเนี่ย ไม่ได้เสียงยี่สิบห้าเสียง ไม่สามารถเสนอชื่อท่านเป็นนายกรัฐมนตรีได้นี่หมายถึงว่าพลเอกประยุทธ์นี่กลับบ้านเลยนะครับ
อืม
เพราะท่านไม่มีสถานะท่านไม่ยอมเอาตัวเป็นสถานะใดสถานะหนึ่งในพรรครวมไทยสร้างชาติ ไม่เป็นแม้กระทั่งสสไม่เป็นแม้กระทั่งสสบัญชีรายชื่อเพราะฉะนั้นด้วยความตั้งใจของท่านคือตำแหน่งเดียวที่ท่านจะเป็นคือนายกรัฐมนตรี เมื่อไม่ได้นายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านกลับบ้านเลย
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมถึงเรียนท่านว่า ไหนท่านบอกว่าปัญหาของประเทศชาติท่านต้องมาดูแลแก้ไขต่ออีกสองปีทำให้มันจบทำให้มันสำเร็จ แต่เมื่อท่านไม่ได้เป็นนายกแล้วเนี่ยท่านไม่คิดเหรอครับว่าบทบาทของการเป็นนักการเมืองที่ท่านเป็นอยู่วันนี้เนี่ยยังสามารถช่วยพี่น้องประชาชนได้อยู่ หรือท่านคิดว่าฐานะเดียวที่ท่านจะมีอยู่ก็คือนายกรัฐมนตรีเท่านั้นผมก็เลยบอกพี่น้องประชาชนว่ามันใจดำเกินเกินไปนะครับผมว่าเขาอาจจะมาเลือกเพราะท่านแต่ถึงเวลาแล้วท่านไปเลยแล้วความรับผิดชอบที่ท่านไปบอกพี่น้องประชาชนเนี่ยใครจะมาสานต่อใครจะมาเป็นคนรับผิดชอบครับพี่หมูนี่คือประเด็นที่ผมเรียนให้ทราบเท่านั้นเอง
อืม นี่ไปปราศัยอัดพลเอกประยุทธ์แบบนี้เนี่ยปรึกษาหัวหน้าพรรคปรึกษาผู้อาวุโสในพรรคอย่างลุงชวนอะไรแล้วหรือยังอะฮะเนี่ย
พี่หมูฮะพี่หมูรู้จักพรรคประชาธิปัตย์ดีนะฮะ พรรคประชาธิปัตย์ไม่มีเจ้าของฮะแล้วก็เป็นของพี่น้องประชาชนจริงๆทุกคนมีแนวความคิดนะครับที่เป็นของตัวเองนะครับในแนวทางของพรรคประชาธิปัตย์
อืม อืม ครับ
เรากำลังต่อสู้กับ พรรคการเมืองเฉพาะกิจซึ่งไม่มีความรับผิดชอบต่อพี่น้องประชาชนมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปท้ายที่สุดประชาชนที่เขาคาดหวังกับพรรคเหล่านั้นเนี่ยเขาก็ไม่มีใครที่จะรับผิดชอบเราถึงพยายามบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีความสำคัญ ที่ผมสื่อสารทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ว่าใครเลยนะครับพี่หมูแต่เอาความจริงเอาข้อเท็จจริงมาให้พี่น้องประชาชนตัดสินใจว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยอย่าเลือกตั้งด้วยอารมณ์ อย่าเลือกตั้งด้วยความเกลียดอย่าเลือกตั้งด้วยความกลัวแต่ขอให้เลือกตั้งบนพื้นฐานของการพิจารณาว่าพรรคการเมืองพรรคใด ผู้สมัครพรรคการเมืองพรรคใดมีคุณสมบัติพอที่จะเป็นตัวแทนของเราเข้าไปแก้ไขปัญหาเป็นตัวแทนของเราในสภาผู้แทนราษฎรและทำหน้าที่ให้กับเราอย่างที่เราต้องการนี่คือสิ่งที่ผมสื่อสารในเวทีปราศรัยเมื่อวานนี้ครับ
อืม อืมฮึแล้วยังมีอีกบอกว่าหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคหนึ่งบอกว่าพวกชังชาตินี่ให้ไปอยู่ประเทศอื่นเป็นรัฐบาลแล้วจะจัดการเด็ดขาดอันนี้มันไม่ได้นะ เอ่ออันนี้เท่ากับว่าไปว่าพรรคเขาเลยหรือเปล่าเนี่ย
เอ่อพี่หมูครับ คนอาสามารับใช้พี่น้องประชาชนเนี่ยถือเป็นบุคคลสาธารณะ การเปิดเผยการแสดงจุดยืนหรือท่าทีทางการเมืองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีผลกับพี่น้องประชาชนและประเทศนะครับสิ่งที่ผมพูดก็คือว่า ก่อนที่จะพูดตรงนี้ผมขอยืนยันก่อนว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคการเมืองในระบอบประชาธิปไตย ยึดมั่นระบบรัฐสภาและระบอบรัฐสภาที่มีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุข ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองก็คือพรรคประชาธิปัตย์ตอบกับพี่น้องประชาชนเสมอว่าเราสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยที่สุดแต่ต้องไม่แตะต้องหมวดที่หนึ่งและหมวดที่สองเรื่องของความมั่นคงของรัฐและสถาบันกษัตริย์ และที่เรายืนยันชัดเจนมาทุกครั้งก็คือไม่มีการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง แต่พี่หมูครับ มีพรรคหัวหน้าพรรคการเมืองเนี่ยพี่หมูก็เอ่ยไปแล้วเนี่ยนะครับว่ามาพูดในประเด็นที่ว่า ถ้าคนที่มีมีความเห็นต่างในเรื่องนี้นะครับเสมือนหนึ่งว่าเชิญเขาหรือไล่เขาไปอยู่ที่อื่นไม่ต้องอยู่ประเทศไทย ผมบอกว่าถ้าคนคนพูดเนี่ยเป็นประชาชนธรรมดาไม่เป็นไรครับ แต่คนที่พูดเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่พรรคหนึ่ง และเป็นบุคคลที่เป็นรายชื่อที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยได้การพูดอย่างนั้นเนี่ยเป็นการผลักประชาชนให้เป็นศัตรูกับ ประชาชนอีกฝ่ายหนึ่งทันทีเลยนะครับเป็นบ่อเกิดของความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นในประเทศ ยกตัวอย่างครับวันที่คุณสมมติว่าคุณมีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วคุณเข้ามาแก้ไขปัญหาเหล่านี้เนี่ย สิ่งที่คุณเคยพูดอยู่ผมถามว่าฝั่งที่อยู่ตรงข้ามคุณเนี่ยจะเชื่อไหมครับว่าสิ่งที่คุณเข้ามาแก้ไขปัญหาให้เขาแม้คุณจะบริสุทธิ์ใจ แต่เขาไม่เชื่อแล้วครับเพราะว่าคุณเคยพูดไปแล้วคุณมีความคิดเป็นอคติกับเขาในเรื่องแนวความคิดที่แตกต่าง พรรคประชาธิปัตย์ยืนยันครับว่าเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยต้องดำเนินการเป็นไปตามกฎหมายอย่างเท่าเทียม และยุติธรรมกับพี่น้องประชาชนทุกคน คนที่เห็นต่าง คนที่เป็นรัฐบาลต้องมีหน้าที่เข้าไปทำความเข้าใจ เข้าไปแก้ไขให้เกิดความรู้สึกในทิศทางเดียวกัน ในอดีตพี่หมูก็ผ่านช่วงของ หนึ่งหกหนึ่งเก้ามาแล้ว ความคิดเห็นแตกต่างแตกแยกกันมากหลายคนเข้าป่าไปจับอาวุธต่อสู้แต่ว่าท้ายที่สุด ด้วยการผนึกกำลังว่าทุกคนเป็นคนไทยด้วยกันต้องกลับมาพัฒนาบ้านเมืองเราจึงเกิดความสงบใช่ไหมครับสมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่มีทัศนคติที่ไม่เป็นมิตรแล้วบอกเขาแล้วว่าผมไม่เอาคุณ ผมไม่เข้าใจคุณผมไม่พร้อมที่จะรับฟังคุณเนี่ยจะไม่สามารถยืนหยัดที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้เลย พรรคประชาธิปัตย์ยืนยันครับว่า ความคิดเห็นต่างเป็นเรื่องหนึ่งที่เราต้องรับฟัง และต้องหาทางทำความเข้าใจให้ได้ว่าทำไมเขาคิดแบบนั้น เขาอาจจะเป็นเด็กเป็นเยาวชนหรือเป็นใครก็ตาม ข้อมูลการรับฟังข้อมูลข่าวสารเนี่ยอาจจะมาครบถ้วนหรือไม่เราต้องไปทำความเข้าใจให้กับเขา
อืม
ทำความเห็นต่างให้เป็นความเห็นที่ไปในทางเดียวกันได้ นะครับแล้วถ้าคนที่เรายืนยันว่าเราทำโดยไม่มีอคติเนี่ย
อืม
เขาจะเชื่อฟังเรามากกว่าคนที่เคยพูดว่าผมไม่เอากับคุณถ้าคุณไม่พอใจคุณไปต่างประเทศนี่คือทัศนคติที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับหัวหน้าพรรคการเมืองที่พูดกับคนไทย
ครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของประเทศ ทุกคนเป็นเจ้าของประเทศครับไม่มีใครคนใดคนหนึ่งที่จะแอบอ้างตัวเองว่าเป็นเจ้าของประเทศนี้แต่เพียงผู้เดียวนะครับ
ฟังดูนี่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์อีกต่างหากนะฮะเพราะว่ามีอยู่บางประโยคการปราศัยเมื่อคืนคุณธนาได้บอกว่าอ้าวหนนี้เนี่ยลุงตู่กลับมาเมื่อไหร่เนี่ยเท่ากับเป็นการจุดเริ่มต้นความขัดแย้งรอบใหม่เริ่มต้นอีกอย่างแน่นอนพี่น้อง <laughs> อะไรกันเนี่ยนี่นี่อะไรกันอ่า
ก็ผมเรียนอย่างนี้ครับต้นต้นผมบอก พี่น้องประชาชนแล้วครับว่า ประชาชนเนี่ยถูกให้ไปเลือกตั้ง ด้วยความกลัว
อืม
ด้วยความเกลียด ด้วยข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน แล้วผมเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะมีพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยจะจุดกระแสของความกลัวและความเกลียด แล้วให้ไปเลือกตั้ง เลือกสิ่งที่ตัวเองต้องการทำให้ประชาชนได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารในด้านนั้นๆผมถึงต้องบอกกับประชาชนว่าเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ว่าใครจะใช้ยุทธวิธีนี้อีกหรือไม่ ขอให้พิจารณาให้รอบคอบ และผมเชื่อว่าจากแนวความคิดที่คนเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองที่ได้พูดที่ผมได้พูดกับพี่หมูไปเมื่อสักครู่นี้ว่าถ้าไม่เห็นด้วยให้ไปอยู่ต่างประเทศ ด้วยความคิดแบบนี้เนี่ยนะครับความสงบไม่มีวันเริ่มต้นที่ลุงตู่แน่นอนเพราะแนวความคิดคุณก็แบ่งแยกคนไทยออกเป็นสองฝ่ายแล้วเพราะฉะนั้นจะไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันถ้าคุณขึ้นมาบริหารประเทศผมถึงบอกว่าในอดีตที่คุณบอกว่าความสงบจบที่ลุงตู่เนี่ยคราวนี้ความสงบไม่จบแน่ถ้าลุงตู่ขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิด ขั้นตอนมันจะเกิดรอยปริ ของความแตกแยกเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะทัศนคติที่คุณได้เผยแพร่ต่อสาธารณชนครับ
นั่นก็เป็นการปราศัยใหญ่นะฮะท่านผู้ฟังที่วงเวียนใหญ่เมื่อคืนของประชาธิปัตย์นะเอาย้อนกลับมาในเขตพญาไทดินแดงของพี่ธนาหน่อยสินะฮะเป็นยังไงธนาโพธนาโพเป็นยังไงบ้าง
ก็ประชาชนตอบรับดีมากครับพี่หมูครับนะครับก็ไปไหนคือเนื่องจากเขตเดิมเนี่ยนะครับผมเคยเป็นสสเขตดินแดงพญาไทเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ถึงห้าสิบเจ็ด แล้วหลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนเขตเลือกตั้ง เดิมแล้วก็มาเป็นห้วยขวางดินแดงนะครับมาคราวนี้กลับมาเป็นดินแดงพญาไทซึ่งผมก็ห่างเหินมาเป็นสิบปี ก็กลับไปเยี่ยมเยียนไปทำความรู้จักแนะนำตัวกับพี่น้องเขตพญาไทมากหน่อยซึ่งก็ได้ความรู้สึกอบอุ่นนะครับชุมชนหรือว่าตามหมู่บ้านต่างๆก็ยังจำได้ครับพี่หมูครับบอกว่าคิดถึงครับยังติดตามบทบาททางการเมืองแล้วก็ติดตามคุณธนาอยู่ดีใจที่ได้มีโอกาสมารับใช้นะครับก็ก็เป็นหน้าที่ของนักการเมืองนะครับลงเลือกตั้งก็ไปพบปะพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดบอกแนวทางว่าถ้าเราเข้ามาเป็นสสเนี่ยเราจะทำงานอย่างไรให้กับพี่น้องประชาชนให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับพี่หมูครับ
ครับ อ่านี่เดินนี่ผมดูใบหน้าหน่อยโอ้โหนี่หน้าดำไปเยอะเลยเนี่ยฮะลงพื้นที่ใช่ไหมฮะ
ครับผมแดด โอ้โหแดดร้อนมากครับพี่หมูครับ นี่นี่ขนาดทาครีมกันแดดนะถ้าไม่ทานี่มันไม่ทราบจะขนาดไหนฮะ
อ่าฮะอ่าเอ่อวันก่อนก็เห็นคุณอภิสิทธิ์มาช่วยหาเสียงอยู่ที่นี่ด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
อ่าอ่าครับทีนี้เอ่อ เอ่ออยากจะบอกอะไรกับพี่น้องชาวดินแดงหน่อยในสองสามนาทีที่เหลือเดี๋ยวนะเบอร์เบอร์ของพี่ธนานี่ดินแดงเบอร์อะไร
เบอร์เบอร์เก้าครับ
โอ้โหเบอร์ดีด้วยนะฮะ
โบชัวนะครับ
อ่าฮะ
ดินแดงพญาไทต้องดีกว่าเดิมครับพี่หมูครับ
ดินแดงพญาไทต้องดีกว่าเดิมอธิบายสักนิดไหม
คือผมเรียนอย่างนี้ครับว่าในช่วงการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้รับผมไม่ได้รับการเลือกตั้งนะครับเข้ามาดูแลพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนหลายคนก็บอกว่าไม่เหมือนกับสมัยที่ผมอยู่นะครับได้มีความใกล้ชิดมีมาดูแลการแก้ไขปัญหาเนี่ยเหมือนกับคนในครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่า เที่ยวนี้กลับมาให้ได้นะแล้วก็มาทำให้ดินแดงพญาไทเราดีกว่าเดิมผมก็เลยหยิบเอาคำพูดอย่างนี้ครับมาเป็นสโลแกนในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับก็บอกพี่น้องประชาชนครับว่าถ้าอยากให้ผมเข้ามาทำงานมายืนต่อสู้แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องก็เลือกผมเบอร์เก้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับสสเขตเลือกตั้งที่หกครับ